ขอโอกาสครับพระอาจารย์
อืม
มีผู้ร่วมฟังธรรมนะครับได้ฝากคำถามไว้ณโต๊ะลงทะเบียนครับว่า
อ่าฮะ
เคยสงสัยครับว่าเวลาไปวัดหรือว่าไปทำบุญตามวัดต่างๆนะครับการถวายอาหารหรือว่าใส่บาตรให้พระภิกขุเนี่ยจะต้องมีคำกล่าวในการถวายทานหรือไม่อย่างไรครับพระอาจารย์และในการกล่าวถวายนั้นมีในพุทธวจนะ บ้างหรือไม่ครับ ขอโอกาสครับพระอาจารย์
เอ่อ ไม่ได้มีตรัสไว้ว่าการถวายทานต้องมีคำกล่าวหรืออะไรนะ พระองค์มุ่งเน้นที่เจตนาพระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม เจตนาปฏิทิตาปัฏฐนาปฏิทิตาเท่ากับวิญญาณังปฏิทิตัง ขณะที่เรามีเจตนานั้นคือ วิญญาณเราเนี่ยไปตั้งอาศัยในอารมณ์นั้นแล้ว สำเร็จเป็นกรรมแล้วเรียบร้อยแล้วนะ พระองค์จึงตรัสว่ากรรมทางใจนั้นหนักที่สุด นะ ซึ่งอันนี้ก็เคยโต้กับเจ้านิครนหรือพวกทีฆตปัสสีมาแล้ว นะ ซึ่งพวกนี้เขาคิดว่ากรรมทางกายหนักที่สุดแต่พระเจ้าบอกไม่จริง กรรมทางใจหนักที่สุด นะ ดังนั้นเมื่อเราสำเร็จเจตนาด้วยการที่เราจะจาคะจะให้ โดยการละความตระหนี่เป็นมลทิน นั่นก็คือสำเร็จประโยชน์แล้ว
ครับเพราะฉะนั้นก็ คนที่ฝากคำถามไว้ที่โต๊ะลงทะเบียนก็น่าจะกระจ่างในคำถามข้อนี้นะครับพระอาจารย์ขอโอกาสพระอาจารย์อีกหนึ่งคำถามครับเพราะเหตุใดเราจึงต้องศึกษาพระสูตรและก็ศึกษาแต่พุทธวจนะครับขอโอกาสครับพระอาจารย์
เอ่อก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านยกพระองค์ผู้เดียวที่พูดไม่ผิด นั่นแสดงว่าต่ำกว่าพระเจ้าก็มีโอกาสพูดผิด เพราะท่านคือคนเดียวที่พูดไม่พลาด นี่คือคุณสมบัติของเราที่ชาวพุทธต้องทราบเลย พระองค์ตรัสกับอคิเวสนะว่าอคิเวสนะ จำเดิมแต่เราเริ่มแสดงกระทั่งคำสุดท้ายแห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆย่อมตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธินิมิตอันเป็นในภายใน ให้จิตดำรงอยู่ให้จิตตั้งมั่นอยู่ ไม่มีใครสามารถทำได้อย่างพระพุทธเจ้าในการกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาด แม้แต่พยัญชนะเดียว นะ อันที่สอง คำพูดของพระองค์เนี่ยตั้งแต่ราตรีตรัสรู้ถึงราตรีปรินิพพานเนี่ย สอดรับไม่ขัดแย้งกัน คนเดียวในโลก ซึ่งถ้าสาวกเก่งจริง ผู้เจ้า ก็ต้องมีคนชื่อตถาคตมากกว่าหนึ่ง เพราะพระเจ้าบอกว่าใครมีความสามารถได้แบบนี้บุคคลนั้นจะถูกขนานนามว่าตถาคต ซึ่งไม่มีอรหันตสาวกองค์ใดได้รับการขนานนามว่าตถาคต ตถาคตจะเป็นพระนามเรียกเฉพาะ อรหันตสัมมาสัมพุทธะเท่านั้น นะ เป็นอรหันต์ประเภทอะไร ประเภทสัมมาสัมพุทธะแปลว่าตรัสรู้ชอบได้ด้วยตนเอง แต่อรหันต์ทั่วไปนี้ เรียกว่าเป็นประเภทมัคคานุคา แปลว่าผู้เดินตาม นะ ไม่ได้รู้เองต้องได้ฟัง ดังนั้นสาวกาสาวโกแปลว่าผู้ฟัง ดังนั้นเราต้องทราบคำแปลว่า คุณเป็นภิกขุสาวกภิกขุณีสาวก อุบาสกสาวกอุบาสิกาสาวกคุณคือผู้ฟังไม่ใช่ผู้บัญญัติ ผู้บัญญัติมีคนเดียว และบัญญัติไม่ผิดอยู่คนเดียวในโลก นะ พระธรรมต้องถูกบัญญัติโดย อรหันต์ประเภทสัมมาสัมพุทธะ ถึงจะเป็นพระธรรมที่ ไม่ผิดพลาด นะ ก็จะมีพระสูตรเกี่ยวกับ คุณสมบัติของ ความเป็นพระพุทธเจ้าเยอะค่อนข้างมากอยู่พอสมควร พระพุทธเจ้าจะมีความเหนือชั้นกว่าอรหันต์ทั่วไปอยู่ เช่นว่าพระองค์บอกว่า พระองค์ได้ทำมรรคที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น ในโลกนี้ไม่มีมรรคมีองค์แปด แต่พระพุทธเจ้าได้ทำมรรคแปดให้เกิดขึ้นในโลก ได้ทำมรรคที่ยังไม่มีใครกล่าวให้เป็นมรรคที่กล่าวกันแล้ว ในโลกนี้ไม่มีใครกล่าวมรรคมีองค์แปด แต่พระพุทธเจ้าได้ทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้น ตถาคตเป็นมรรคคัญญูรู้มรรคเป็นมรรควิทูรู้แจ้งมรรค เป็นมรรคโกวิโทอันนี้ก็สำคัญฉลาดในมรรค พระองค์เป็นผู้เดียวที่ฉลาดในมรรคอยู่คนเดียว นะ นี่จึงเป็นเหตุผลว่า ทำไมต้องฟังคำของพระองค์ และพระองค์ก็ทรงตรัส ด้วยพระองค์เอง ว่า สุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่ จะเป็นคำร้อยกรองประเภทกาบกลอนมีอักษรสละสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตร เป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดี ไม่เงี่ยหูฟัง ไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนเห็นไหม ก็พระองค์ตรัสไว้เอง เราก็เดินตามพระองค์ใช่ไหม ส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคต เป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระ ว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอย่อมฟังด้วยดี ย่อมเงี่ยหูฟัง ย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน ก็พระองค์บอกเองทั้งนั้นจริงไหม เราก็เดินตรงตามพระพุทธเจ้า ถ้าโยมวันนี้โยมไปกราบพระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าพูดอย่างนี้ให้โยมฟังโยมจะทำตามไหมก็ทำตาม เพราะเราไม่มีข้อสงสัยในพระองค์ นะ และพระองค์เป็นสัพพัญญู รู้ทุกเรื่อง อย่างเนี้ย ดังนั้นด้วยเหตุผลต่างๆเนี่ยเราเราได้รวบรวมมาน่าจะอยู่ในแผ่นพับสิบพระสูตร ซึ่งแผ่นพับสิบพระสูตรเนี่ย เราบรรจุอยู่ในท้ายหนังสือนี้ทุกเล่มอยู่แล้ว นะ ดังนั้นท้ายหนังสือเนี่ยจะมีแผ่นพับสิบพระสูตรเพื่อให้รู้ว่า เหตุผลทำไมพระพุทธเจ้าทรงบอกว่า ให้ฟังคำของพระองค์เพราะอะไร พระองค์เก่งยังไง จะบอกไว้หมด แล้วก็บอกลำดับการสืบทอดพุทธวจนะด้วย ว่า มีมาตั้งแต่ในครั้ง ยุคพระเจ้าโศก ที่เป็นพระสูตรก็คืออนุชานามิภิกขเว สักยะนิรุติยาพุทธวจนังปริยาปุนิตุนติ แปลว่าเราอนุญาตให้ภิกขุทั้งหลายนั้นเล่าเรียนพุทธวจนะ ตามภาษาเดิมหรือตามสำเนียงของตนของตน ดังนั้นพุทธวจนะเป็นคำที่พระผู้มีพระภาคเราทรงบัญญัติ และอนุญาตให้ภิกขุนั้นเล่าเรียน หลักฐานในรัชกาลที่หนึ่ง ซึ่งเป็นพงศาวดารในสมัยอยุธยาก็พูดถึงเรื่องพุทธวจนะ ซึ่งอันเนี้ยโยมจะไม่สามารถไปหาที่ไหนได้เพราะเราเองก็ต้องไปสืบค้นใน ห้องสมุดหนังสือเก่าหนังสือโบราณของห้องสมุดจุฬาบ้างของหลายๆที่บ้าง เราถึงได้หลักฐานพวกนี้มา และก็ได้มาโดยบังเอิญ นะ จากการไปค้นเรื่องอื่นก็มาเจอเรื่องพวกนี้ และหลักฐานต่อมาคือยุคสมัยรัชกาลที่สี่ เป็นพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่สี่เองในหนังสือสองเล่ม ก็พูดถึงเรื่องพุทธวจนะ เห็นไหม นี่เล่มหนึ่งอีกเล่มหนึ่งรัชกาลที่สี่ก็ อ่าเนี่ย พระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่สี่ นะ อ่าไปดูอีกเล่มหนึ่ง นะ นี่ก็เป็นอีกเล่มหนึ่ง นะ ไปดูเนื้อหา นี่ก็ตรัสเรื่องพุทธวจนะอีกเหมือนกัน ไปดูในยุครัชกาลที่ห้าก็เป็นพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่ห้า นะ ไปดูเนื้อหาอยู่ในหน้า นี้ ก็เกี่ยวกับ ก็พูดถึงเรื่องพุทธวจนะ ไปดูอีกเล่มหนึ่ง ของรัชกาลที่ห้าก็มีสองเล่ม เป็นพระราชหัตถเลขา นะ ไปดูเนื้อหา ในหน้าหนึ่งร้อยสองกับหนึ่งร้อยเก้า ไปดูในสมัยรัชกาลที่เจ็ด ก็มีการกล่าวเรื่องพุทธวจนะซึ่งอยู่ในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่สี่มีนาคมปีสองสี่เจ็ดศูนย์เล่มที่สี่สิบสี่ หน้าที่ สามพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ก็พูดเรื่องพุทธวจนะว่าประเทศสยามจักเป็นคลังพระธรรมของโลก รักษาไว้ซึ่งพระพุทธวจนะสิ้นการหาที่สุดมิได้ นะ ไปดูในรัชกาลที่เก้า เป็นราชกิจจาฉบับพิเศษ หน้าที่สิบหก เล่มที่หนึ่งร้อยสองตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด วันที่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดก็พูดถึงพุทธวจนะอีกเหมือนกัน นะ ดังนั้น พุทธวจนะ เป็นเรื่องที่อยู่ใน ในประวัติศาสตร์ของชาติไทยมาตลอดนะ ซึ่งบางที การเผยแผ่อาจจะยังมาไม่ถึงการประชาสัมพันธ์อาจจะยังมาไม่ถึงพวกเรา ในยุคนี้เราก็เลยรู้สึกเหมือนเป็นของใหม่ ดังนั้นก็เลยเอาหลักฐานทางประวัติศาสตร์มาให้พวกเราได้เห็นว่า ผู้นำประเทศใน ทุกๆยุคทุกสมัยเนี่ย ก็รู้จักพุทธวจนะ เป็นอย่างดีแล้วก็มีการ พูดถึงในระดับของการ ในราชกิจจาในกฎหมายด้วยนะ ก็คือคำพูดที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระศาสดาเรานั่นเอง วจนะแปลว่าคำพูดพุทธะเป็นชื่อของพระพุทธเจ้า ก็คือคำพูดที่ออกจากปากของพระพุทธเจ้าโดยตรง ที่สาวกเนี่ยช่วยกันทรงจำมา แล้วก็ถ่ายทอดกัน นะ หรือพระองค์จะเรียกอย่างว่าสุคตะวินโย สุคตะก็คือตถาคตวินโยคือวินัย วินัยของ สุคตะหรือวินัยของตถาคต คือระเบียบแห่งถ้อยคำ ถ้อยคำที่เป็นระบบระเบียบ ซึ่งถูกกำหนดโดยสมาธิทุกครั้งในการที่จะพูดขึ้นมา พระองค์จึงเรียกว่าสุคตะวินโย หมายถึงธรรมะอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิง นิยามเนี้ยคือนิยามของสุคตวินโยหรือคือพุทธวจนะ หรือเรียกอย่างว่าตถาคตภาสิตาเป็นคำที่ตถาคตภาสิต ไม่ใช่สาวกภาสิตาไม่ใช่สาวกภาสิต อืม และพระองค์เนี่ยให้ใช้สิ่งนี้เป็นศาสดาแทนต่อไป บอกกับพระอานนท์ว่าอานนท์ ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่าพวกเรามีพระศาสดาล่วงลับไปแล้วศาสดาของพวกเราไม่มีดังนี้ บอกว่าอานนท์เธออย่าคิดอย่างนั้น ธรรมะก็ดีวินัยก็ดี ที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลาย โดยการล่วงไปแห่งเรา ดังนั้นองค์แทนพระพุทธเจ้าคือพระธรรม เราต้องมีพระธรรม จริงๆต้องมีพระธรรมประจำบ้าน เป็นพระธรรมแท้ๆเป็นของเก่าที่ บูรพกษัตริย์ผู้นำประเทศของเรานะช่วยรักษากันมาในทุกยุคทุกสมัย โยมคิดดูดูว่าในรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยเมื่อหลักฐานทางพุทธศาสนาเนี่ยไม่มีหมดไปยังต้องไปยืมประเทศลาวกับรามันมาสองประเทศ แล้วขอให้ภิกขุเนี่ยนั่งลอกใหม่ทั้งหมดเลยเพื่อมีหลักฐานทางพุทธศาสนาเนี่ยประดิษฐานอยู่ในประเทศ แล้วรัชกาลที่หนึ่งเนี่ย เสด็จไปถวายอาหารพระในตอนเช้าถวายน้ำปานะในตอนเย็นทุกวัน ตลอดเวลาห้าเดือน นะเน้นมาก ดังนั้นการที่จะสร้างคนในชาติให้มีจิตใจดีมีคุณธรรมมีศีลธรรมเนี่ย มันเป็นปณิธานเป็นความตั้งใจของผู้นำประเทศมาในทุกๆยุคอยู่แล้ว นะ ดังนั้นถ้าเราจะช่วยกันสืบสานปณิธานเนี่ยเราก็แค่ว่า หนึ่ง น้อมนำมาใช้กับตัวเอง สองญาติสาโลหิตหรือคนที่เรารักเราก็บอกต่อ สาม ถ้าเราสามารถ มีหน้าที่ทำได้เผยแผ่ให้กับ คนในองค์กรของเรา นะคนในปกครองของเรา เราก็ กระทำได้ ซึ่งคนที่กระทำอย่างเนี้ย พระองค์จะเรียกว่าเป็นรัตนะห้า นะแก้วห้าประการที่หาได้ยากในโลกคือใครบ้าง หนึ่งพระพุทธเจ้าสองคนที่ ประกาศคำตถาคต คือคนที่แสดงธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศไว้ดีแล้ว เป็นรัตนห้า สามคนที่ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมสี่คนที่รู้แจ้งในคำของตถาคตห้า คนที่มีความกตัญญู กตเวทิตา คนกตัญญูกตเวทีจัดเป็นรัตนห้า และบุคคลที่หาได้ยากในโลกอีกสามพวกหนึ่งพระพุทธเจ้า สอง ผู้ที่ประกาศคำตถาคต สาม คนที่กตัญญูกตเวที สามบุคคลนี้หาได้ยากในโลก ดังนั้นถ้าโยมช่วย การเผยแผ่คำพระศาสดา โยมก็จะเป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลกและเป็นรัตนห้า อานิสงส์ได้อะไร ขณะที่โยมเผยแผ่คำตถาคตเนี่ยโยมกำลังแสดงสิ่งที่ตถาคตบัญญัติว่าตถาคตบัญญัติตถาคตภาสิทธิ์ว่าตถาคตภาสิทธิ์ ตถาคตประพฤติมาว่าตถาคตประพฤติมาถูกต้องไหม การกระทำอย่างนี้พระองค์บอกว่าบุคคลนั้นจะได้รับ บุญ นะ ได้รับบุญอันเลิศ พระอานนท์ก็ถามว่าบุญกุศลอันเลิศนั้นคืออะไรพระองค์บอกว่า เขาจะไปตั้งอยู่ในสวรรค์ตลอดหนึ่งกัป และจะไม่พลาดธรรมะอันเกษมจากโยคะ นี่คืออานิสงส์ที่พวกเราจะได้รับ ตามที่พระองค์ตรัสไว้ใน พระสูตรเรื่องของวัตถุสิบประการกับวัตถุสิบแปดประการ เหตุแห่งสังฆสามัคคีหรือเหตุแห่งสงฆ์แตกแยก สงฆ์จะแตกแยกถ้าไม่ใช้คำตถาคต สงฆ์จะสามัคคีถ้าใช้คำตถาคต มีพระสูตรบอกหมดแล้วนะ
สาธุครับพระอาจารย์ครับ
นะเห็นนะพอเข้าใจไหม เนี่ย
ครับ
ย่อมแสดงสิ่งที่ตถาคต นะไม่ได้กล่าวไว้ไม่ได้บอกไว้ว่าไม่ได้กล่าวไว้ไม่ได้บอกไว้อะไรกล่าวไว้บอกไว้ก็บอกว่ากล่าวไว้บอกไว้ อะไรไม่เคยประพฤติก็บอกไม่เคยประพฤติอะไรเคยประพฤติก็บอกเคยประพฤติ อะไรไม่ได้บัญญัติก็บอกไม่ได้บัญญัติอะไรบัญญัติก็บอกบัญญัติ ทำตรงไปตรงมานี่วัตถุสิบประการ สงฆ์ย่อมเป็นผู้พร้อมเพรียงกันด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แหละ เห็นไหม อย่าไปคิดเองว่าสงฆ์แตกเป็นเพราะอย่างนี้สงฆ์สามัคคีเป็นเพราะอย่างนี้พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้หมดแล้ว ท่านเป็นสัพพัญญูเราทำตามพุทธประสงค์ของพระองค์ นี่จึงเป็น เหตุปัจจัยที่ทำไมเราต้องเผยแผ่พุทธวจนะ นะทำไมเราอยากให้คนศึกษา ทำไมเราอยากให้คนเนี่ยมีสิ่งนี้อยู่กับตัวอยู่กับบ้าน นะ เพราะอะไรเพราะเขาได้อานิสงส์เราก็ได้อานิสงส์ทุกคนก็ได้อานิสงส์ด้วยกัน นะแล้วสังคมก็สงบสุข ถ้าทุกคนน้อมเอาไป ใช้กับตัวเอง และคนในสังคมนะอ่า
ครับสาธุครับ
เห็นไหม
คงหมดคำถามเพียงเท่านี้ครับท่านอาจารย์ครับ
หมดคำถามเนาะ อ่า ก็คิดว่าได้ใช้เวลามาพอสมควรนะพวกเราคงจะได้ รับประโยชน์จากการมาฟังในครั้งนี้นะแล้วก็ สองสิ่งที่คิดว่าพวกเราในวันนี้มีกันก็คือ มีกำลังของความเป็นโสดาบัน ที่ ตรัสไว้ในพระสูตรเรื่องของทิฏฐิอันเป็นอริยะ คือกำลังสองอย่างเนี่ยอะไรบ้างหนึ่ง กำลังที่อยากจะมาฟังคำของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่นี่ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง มีกำลังที่จะรู้พร้อมเฉพาะซึ่งอรรถรู้พร้อมเฉพาะซึ่งธรรม ได้ความปราโมทย์อันเกิดแต่ธรรมในคำของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่ สองข้อนี้อยู่ในเจ็ดข้อของคุณสมบัติความเป็นโสดาบัน ดังนั้นถ้าโยมได้ไปสองข้อก็ไปทำอีกห้าข้อนะ ก็จะได้ครบความเป็นโสตาปัตติผลนะ